สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูดูแลรถกับคูโบต้า สำหรับท่านที่ใช้งานรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าครับอาจจะพบเจอปัญหาสัญญาณเตือนสกรูสองดัง นะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าวิธีการตรวจเช็คสัญญาณเตือนสกรูสองดังเกิดจากอะไรบ้างอย่าลืมนะครับสัญญาณเตือนสกรูสองดังเป็นสัญญาณที่มีอยู่ในรถเกี่ยวนวดข้าวของคูโบต้าอยู่แล้วนะครับเป็นสัญญาณที่เตือนเพื่อป้องกันการเสียหายของชิ้นส่วนในระบบสกรูนั่นเองนะครับแต่ถ้าผู้ใช้งานทำงานไปแล้ว เกิดสัญญาณเตือนเตือนบ่อยครั้งหรือว่าเตือนยาวเลยนะครับนั่นอาจจะสันนิษฐานว่าเกิดผิดปกติที่ระบบการทำงานของสกรู งั้นเราไปดูวิธีการตรวจเช็คง่ายๆตามผมมาเลยครับ สัญญาณเตือนสกรูนะครับให้เราสันนิษฐานว่าเบื้องต้น อาจจะมีข้าวที่มาติดอยู่ระบบสกรูหรือชุดสกรูหนึ่งสกรูสอง นะครับหรืออาจจะเกิดจากสายพานหย่อนหรือขาดก็ได้ วิธีการตรวจเช็คนะครับ ต้องมีผู้ช่วยอย่างน้อยหนึ่งคน เพื่อที่จะไปสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับหลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ก่อนการสตาร์ทนะครับให้เราถอดฝาครอบ ครับให้ดูเลยนะครับ ถอดฝาครอบด้านหลังออกมา หลังจากที่ผู้ช่วยสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้ผู้ช่วยนะครับ ขึ้นคลัตช์ตู้นวดให้ชุดตู้นวดทำงาน นะครับแต่ขั้นตอนนี้นะครับอันตรายนะครับต้องให้สัญญาณกันให้ดีนะครับแล้วก็ผู้ที่ปฏิบัติงานอยู่ด้านล่างนะครับที่จะคอยดูการทำงานของชุดตู้นวดหรือชุดสกรูต้องอย่างน้อยออกห่างจากตัวรถหนึ่งเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการสังเกตให้นะครับ เมื่อระบบการทำงานของชุดตู้นวดทำงานนะครับสิ่งที่เราจะสังเกตได้ว่าระบบสกรูทำงานปกติหรือไม่นะครับหนึ่งให้เราสังเกต ความตึงของสายพานหรือ สายพานอาจจะขาดก็ได้เพราะสายพานสกรูนะครับจะทำหน้าที่ ขับสกรูหนึ่งและสกรูสองให้ทำงานนะครับกรณีที่สายพานขาดหรือสายพานหย่อนก็อาจจะส่งผลให้ชุดสัญญาณเตือนสกรูสองติดตลอดเวลาก็ได้นะครับ กรณีที่สองที่เราตรวจสอบแล้วว่า สายพานไม่หย่อนหรือไม่ขาดแต่การทำงานของชุดไม่ว่าจะเป็นชุดสกรูหนึ่งหรือสกรูสองเกิดการติดขัดนะครับเน้นที่สกรูสองนะครับถ้าสกรูสองไม่หมุนนะครับให้สันนิษฐานว่าอาจจะมีสิ่งเจือปนไม่ว่าจะเป็นไม้หรือข้าวที่มีความเปียกชื้นไปติดที่สกรู วิธีแก้ไข นะครับ จะมีช่องด้านล่างที่เป็นช่องระบายข้าว นะครับพบเจอมากในกรณีที่เราไปเกี่ยวข้าวที่มีความชื้น นะครับข้าวก็จะมาอุดตันที่บริเวณสกรูสองส่วนมากจะอยู่ที่แนวนอนนะครับวิธีแก้ไขนะครับ ให้ถอดสายพาน นะครับหย่อนแล้วก็ถอดสายพานออกนะครับจากนั้นให้เปิดฝาครอบด้านล่างเพื่อที่จะระบายข้าวที่ติดอยู่สกรู นะครับ ในช่วงที่เราถอดฝาครอบออกมานะครับห้ามใช้มือเข้าไปล้วง บริเวณที่เกลียวสกรูนะครับเพราะอาจจะส่งผลให้เกิดอันตราย นะครับดังนั้นเวลาที่เราเปิดฝาครอบเสร็จนะครับ ให้เรามาหมุนชุดสกรูไปมานะครับเพื่อที่จะช่วยให้ข้าวที่ติดอยู่สกรูสองระบายออกได้ง่าย หลังจากนั้นให้เราใช้มือหมุน ลองดูการทำงานว่าติดขัดหรือไม่ นะครับถ้าหมุนคล่องแล้วไม่ติดขัด ก็ให้ทำการประกอบชุดฝาครอบสกรูเข้าไปเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ประกอบสายพาน นะครับปรับตั้งความตึงให้เรียบร้อย สุดท้ายก็ประกอบฝาครอบกลับเข้าไปเหมือนเดิม ในกรณีที่ เราตรวจสอบนะครับแล้วก็ปรับตั้งชุดสกรูเรียบร้อยแล้ว แต่ยังมีไฟเตือนสกรูสองที่ยังโชว์อยู่ นะครับให้สันนิษฐานว่า ชุดเซ็นเซอร์สกรูนะครับอาจจะเกิดการเสียหายได้นะครับก็ให้ติดต่อช่างผู้ชำนาญการให้มาทำการเปลี่ยนให้ สำหรับคลิปหน้า ผมจะมาแนะนำเทคนิคดีๆอะไรนั้นนะครับ ขอให้ทุกคนติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หากมีคอมเมนต์หรือคำถามต่างๆก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ ผมอาจารย์นวดวรฤทธิ์ ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ